ก่อนจะไปรับฟังคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนของช่องเราด้วยนะคะ หลวงปู่ดู่คือหลวงปู่ทวด ประสบการณ์จริงของผู้ป่วยที่หาย โดยการรักษาของหลวงปู่ดู่ในนิมิตสมาธิถึงโรงพยาบาล ปาฏิหาริย์พระโพธิสัตว์ เรื่องของข้าบางทีก็เกินพระไตรปิฎก ต้องรู้เอง ปฏิบัติเอง พูดมากไม่ดี เดี๋ยวคนจะลงนรก ความเป็นมาความเป็นไป ประมาณเดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยเก้า ข้าพเจ้านายยวงพึ่งกุศล ปัจจุบันบวชเป็นพระภิกษุวัดสะแก ป่วยเป็นโรคท้องเดินอย่างกระทันหัน ได้ไปอยู่โรงพยาบาลปัญจมาธิราชอุทิศ หมอจัดให้อยู่เป็นห้องพิเศษ มีเตียงคู่และห้องน้ำ แต่ละวันแต่ละคืน ข้าพเจ้าต้องเดินเข้าห้องน้ำ เพื่อถ่ายแบบยิบย่อย คือถ่ายมากแล้วก็ค่อยๆถ่ายน้อยลง แต่ต้องเข้าห้องน้ำอยู่เรื่อย ไม่มีกากถ่ายไปนั่งเบาสักนิดก็ยังดี ประมาณ สองถึงสาม นาที ก็ต้องไปเข้าห้องน้ำอีก เป็นอยู่อย่างนี้เรื่อยไป จนกว่าจะถึงเวลาเช้ามืด ตีสองถึงตีห้า ก็อ่อนเพลียหมดกำลัง หลับไปเอง พอเช้ามืดใกล้สว่าง จะต้องลุกขึ้นมาทำสมาธิบนเตียง ซึ่งมีครูถมยาทำสมาธิอีกเตียงหนึ่ง ทุกวันทุกคืน เป็นอย่างนี้ประมาณสิบวัน ในคืนวันหนึ่ง ข้าพเจ้าก็เข้าเข้าออกออกห้องน้ำ ตั้งแต่ตอนหัวค่ำ ปวดท้องเหลือเกิน จะลุกขึ้นเดินก็ตัวขดตัวงอ มือประคองท้องอยู่เรื่อยไป งีบหลับไปได้หน่อยหนึ่ง ก็ตื่นขึ้นมา ต่างคนต่างทำสมาธิกันไป คืนนั้นข้าพเจ้าหลับตา เห็นแสงสว่างอย่างมาก เป็นลำยาว ไกลออกไปข้างหน้า อย่างประมาณหาที่สุดมิได้ แสงสว่างนั้นยิ่งมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็ใหญ่ขึ้น จนมองเห็นต้นไม้ใบไผ่ ใบไม้สีเขียวชอุ่มไกลลิบ สุดลูกหูในตา จากนั้นข้าพเจ้าได้เห็นแสงสว่าง เป็นรัศมีของดวงอาทิตย์อ่อนๆ แล้วก็ค่อยๆลอยตัวขึ้น ทีละน้อย ทีละน้อย จนเห็นว่าดวงอาทิตย์โผล่ขึ้นมาจากริมเขาชายต้นไม้ เป็นสีเหลืองเข้ม ค่อยๆลอยขึ้น ลอยขึ้น จากน้อยมาหามาก จนใกล้จะถึงครึ่งวงกลมของดวงอาทิตย์ ตอนนั้นจิตของข้าพเจ้าได้เห็นองค์หลวงพ่อทวด เหยียบน้ำทะเลจืดได้อย่างชัดเจน ข้าพเจ้าดีใจมาก รู้สึกว่าตัวของข้าพเจ้าสั่นด้วยความดีใจ ดวงอาทิตย์ค่อยๆลอยขึ้นทีละน้อยจนกระทั่งเต็มดวงดวงอาทิตย์สว่างเจิดจ้าเย็นหูเย็นตาเย็นจิตเย็นใจขนพองสยองเกล้าจนถึงศีรษะตอนนั้นหลวงพ่อทวดหายไปเปลี่ยนเป็นหลวงน้าดูพรหมปัญโญนั่งอยู่ตรงที่หลวงพ่อทวดนั่งดวงอาทิตย์ยังลอยขึ้นใกล้จะถึงตรงศีรษะของข้าพเจ้าหลวงน้าดูหายไปกลายเป็นหลวงพ่อทวดนั่งอยู่ตามเดิมบนดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์ค่อยๆลดต่ำลงมาทีละน้อยทีละน้อยจนกระทั่งใกล้ถึงตรงหน้าข้าพเจ้าหลวงพ่อทวดหายไปกลายเป็นหลวงน้าดูท่านลงจากดวงอาทิตย์แล้วเดินมาหยุดข้างหลังข้าพเจ้าก้มลงเล็กน้อยพร้อมกับยื่นมือขวามาจับพุงของข้าพเจ้าแล้วกระชากดึงพุงอย่างแรงจนตัวไหวไปทั้งตัวสามครั้งแล้วท่านบอกว่าหาย ข้าพเจ้าก็คิดในใจว่าท่านดึงสามครั้งแค่นี้จะหายหรือเลยลองขยับกายไปทางขวาจะปวดไหมเอ๊ะไม่ปวดลองขยับมาทางซ้ายบ้างก็ไม่ปวดอีกคราวนี้ลองอีกแรงๆก็ไม่เป็นอะไรด้วยความดีใจก็บอกกับคุณถมยาว่าเลิกเหอะฉันหายแล้วหลวงพ่อทวดมาช่วยหลวงน้าดูรักษาโดยการจับพุงฉันดึงสามทีก็หายพอดี คนถมยาเปิดไฟแล้วให้ข้าพเจ้าลุกเดินภาวนา กลับไปกลับมาจากหัวเตียงถึงประตูสามครั้งก็ไม่เป็นอะไรแน่หายดีเป็นปกติรูปหลวงน้าดูที่ท่านดึงอยู่ก็หายไป เอ๊ะนี่จะเป็นองค์ไหนกันแน่ที่ทำให้เราหายใจหนึ่งคิดว่าหลวงน้าดูดึงพุงทำให้เราหายอีกใจหนึ่งก็คิดว่าหลวงพ่อทวดเหยียบดวงพระอาทิตย์มารับหลวงน้าดูเพื่อรักษาเรามันสับสนคิดไม่ออก หายแล้วกลับไปวัดจะต้องถามหลวงน้าดูให้ได้ เมื่อครบกำหนดสิบหกวันตามที่หมอสั่งก็กลับบ้านแล้วมาที่วัดทันทีไม่มีดอกไม้ธูปเทียนมีแต่ใจมากราบนมัสการพร้อมกับทองคำเปลวอย่างดีข้าพเจ้าได้ถามหลวงน้าดูว่า ข้าพเจ้าการที่หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดมานั่งบนดวงอาทิตย์ครั้งแรกแล้วต่อมาเป็นหลวงน้าดูพรหมปัญโญ พอจะถึงพื้นกลายเป็นหลวงพ่อทวดพอลอยต่ำลงมาถึงพื้นก็กลายเป็นหลวงน้าดูลงมาช่วยดึงพุงผมสามครั้งจนหายหมายความว่าอย่างไร เดี๋ยวเป็นหลวงพ่อทวดเดี๋ยวเป็นหลวงน้า หลวงน้า แล้วแกว่าอย่างไร ข้าพเจ้า เห็นกลับไปกลับมาก็คงเป็นหลวงพ่อทวดองค์เดียวกัน หลวงน้า ก็อย่างแกว่านั่นแหละ ข้าพเจ้า ถ้าอย่างนั้นก็เป็นพระศรีอริยเมตไตรนะสิ หลวงน้า ก็หลวงพ่อทวดคือพระศรีอริยเมตไตร ท่านกลับชาติมาเกิดเพื่อสร้างบารมี รู้แล้วอย่าพูดไป เพราะคนที่เขาไม่เชื่อ เขาจะพากันตกนรก เราจะพลอยบาปไปด้วย สาเหตุที่นำเรื่องนี้มาเปิดเผย เนื่องจากก่อนที่จะทำการพระราชทานเพลิงศพ บิดาของผู้เขียน ผู้เขียนได้มีโอกาสพูดคุยกับน้ายวง ผู้เขียนได้ถามว่า น้าคิดว่าหลวงปู่เป็นพระอรหันต์หรือเป็นหน่อพุทธภูมิ น้ายวงจึงตอบว่า อาจารย์คิดว่าหลวงน้าเป็นอะไร ผู้เขียนตอบว่าท่านเป็นหน่อพุทธภูมิ เพราะท่านเคยบอกครั้งหนึ่ง เมื่อครั้งที่นำพระนาคปรก ซึ่งหลวงปู่บุตรดา ถาวโร ฝากถวายให้ และมีอีกหลายอย่าง ครั้งจากนั่งสมาธิ มีคนเห็นหลวงพ่อกับหลวงพ่อทวดสลับกันไป สลับกันมา ซึ่งแสดงว่าท่านต้องเป็นองค์เดียวกัน น้ายวงจึงตอบว่าถ้าอย่างนั้นผมจะเขียนเรื่องราวที่ผมสัมผัสมากับหลวงน้า ซึ่งหลวงน้าสั่งให้ปิดไว้เป็นความลับ เป็นเวลานานหลายสิบปีแล้ว คงจะถึงเวลาที่จะเปิดได้แล้ว ผู้เขียนจึงได้นำบทความนี้มาลง ซึ่งเป็นการเขียนจากผู้มีประสบการณ์จากตัวเอง และผู้เขียนเองมีความรู้สึกอยากสรุปเรื่องของหลวงปู่ เพราะแม้แต่เกศาหรือฟันของท่านก็กลายเป็นพระธาตุ พระเครื่องเกิดเป็นพระธรรมธาตุ ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับพุทธวิสัย ผู้ที่ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ย่อมมีบุญญาธิการเกินกว่าปุถุชนอย่างเรา ไม่ควรที่จะวิจารณ์ ดังที่พระพุทธองค์กล่าวไว้ว่า เป็นจินไตย หรือแม้แต่องค์หลวงปู่เอง ท่านเคยกล่าวว่า เรื่องของข้าบางทีก็เกินพระไตรปิฎก ต้องรู้เอง ปฏิบัติเอง พูดมากไม่ดี เดี๋ยวคนจะลงนรก หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ขอขอบคุณที่มาจาก เฟซบุ๊ก เพจพระอรหันต์สายหลวงปู่มั่น พระที่หลวงปู่ดูแนะนำว่าเป็นพระองค์แรกเก่าที่สุด แท้ที่สุด และดีที่สุด แต่ไม่มีใครคิดจะเอา สมัยที่ยังเป็นพระหนุ่มนั้น หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ นิยมเดินธุดงค์และปลีกวิเวกอยู่ตามป่าเขาเถื่อนถ้ำต่างๆ แต่ครึ่งชีวิตหลังของท่าน ซึ่งยาวนานถึง สี่สิบสาม ปี ท่านแทบไม่ได้ออกไปไหนเลย พำนักอยู่แต่ในวัดสะแก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา กิจวัตรประจำวัน คือนั่งรับแขกหน้ากุฏิ ตั้งแต่เช้าจรดค่ำ แม้จะชรามากแล้ว ท่านก็ไม่เคยทิ้งกิจวัตรดังกล่าว ทั้งนี้เพื่อช่วยคลายความทุกข์ของญาติโยมที่มาจากทั่วทุกสารทิศ หลายคนมาหาท่านเพื่อขอหวย เพราะอยากรวยทางลัด จำนวนไม่น้อย อยากให้ท่านรดน้ำมนต์เป่าหัว จะได้หายจากความเจ็บป่วย ไม่มีใครที่ถูกท่านปฏิเสธ แต่ก็ใช่ว่าท่านจะสนองความต้องการของญาติโยมในทุกกรณีก็หาไม่ บางครั้งท่านก็ให้ของดีกว่านั้น คราวหนึ่งเกิดไฟไหม้ที่วัดสะแก บริเวณตรงข้ามกุฏิของหลวงปู่ ถูกเพลิงเผาพินาศ แต่กุฏิของท่านไม่เป็นอะไร เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจแก่ผู้คนทั่วไป โยมผู้หนึ่งเชื่อว่าหลวงปู่มีพระดีเป็นแน่ จึงไปหาท่าน หลวงปู่ครับ ผมขอพระที่กันไฟได้ไหมครับ หลวงปู่ยิ้มก่อนตอบว่า พุทธังธัมมังสังฆัง ไตรสรณคม นี่แหละพระดี ไม่ใช่ครับ ผมขอพระเป็นองค์องค์อย่างพระสมเด็จนะครับ หลวงปู่กล่าวย้ำว่า ก็พุทธังธัมมังสังฆัง นี่แหละ มีแค่นี้ล่ะ ภาวนาให้ดี เป็นอันว่าหลวงปู่มิได้ให้อะไรแก่เขา เมื่อโยมผู้นั้นกลับไป หลวงปู่จึงได้ปรารภกับศิษย์ว่า คนเรานี่ก็แปลก ข้าให้ของจริงกลับไม่เอา จะเอาของปลอม ท่านเคยพูดถึงพระเครื่อง ซึ่งใครๆก็อยากได้เพื่อบูชา ว่าการนับถือพระเช่นนี้เป็นสิ่งที่ดี แต่เป็นดีภายนอก มิใช่ภายใน แล้วท่านก็แนะว่าให้หาพระเก่าให้พบ นี่สิของแท้ ของดีจริง เมื่อศิษย์ถามท่านว่าพระเก่าหมายถึงอะไร หลวงปู่ตอบว่าก็หมายถึงพระพุทธเจ้าน่ะสิ นั่นท่านเป็นพระเก่า พระโบราณ พระองค์แรกที่สุด